ไปมันถามก็ไม่ป้าก็ไม่ป้าแล้วก็ไปเนาะ
ไม่บริหาย
อ่าแต่ก็เฮอคือไม่ได้เฮอ
ส่งการ์ตูนเด้ส่งการ์ตูน
ส่งการ์ตูนไปว่ะ
อ๋อส่งการ์ตูนมาก็ร้องไห้
หลายอยู่บ่คน
เอาถ้วยเอาจานเอาจานมาใส่
หลาย
ได้ได้เอาอ้อเตะนั่นนะเอออ้อเตะนั่นละ
คนงามมุกแท้ กองเชียร์
ท่านั่นละ
กองเชียร์แทน
ท่านั่นละ เอาอ้อเตะโทรแล้วท่าแล้วก็ซื้อ
คือน้องผู้หญิงหน่อยเบื่ออย่างเดียวเลยล่ะ
เบอร์เพลอปะนี่เอ้าเบอร์
เครื่องสำอางมันทักกับมาจังเลย
ดีแล้วไม่ได้ขึ้นนะอื่นนะ ดีแล้วไม่ได้ขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับลุงเจ้า
เครื่องสำอางเขาดังเลย
กินอยู่ดีๆ เครื่องสำอางก็เหลือเครื่องสำอ๋อน้ำหอมนะบ่
ต้องไปแล้ว เครื่องสำอางแป้งแป้ง
เจ้าแบบมีมากอันนี้แล้วเนาะ
บ่มักเลย
ปวดปวดได้แล้ว
ดีนะเป็นกิน
ปวดได้แล้ว
เอาเจ้าโต๊ดบ่ แอนโต๊ดบ่
ฮะ
เอา
เราก็ว่า
เอา
โอ้ยอะไรกัน
เจ้าโต๊ดบ่เดี๋ยวนี้
ถ้าพูดจริงหรือพูดเล่น
เอา
ฮะแนน
อะไร
พูดจริงหรือพูดเล่น
ใครโต
แสดงว่าโต๊ดจริง
อืมนิสัยเนาะโตเนาะ
อืม
แม่แล้ว
เจ้าที่จะไปกินบ่
แม่พอไม่ได้กินเนี่ยเขาพูดมันโละมัน
มาเลย
เจ้าผู้เดียว
นั้นโห เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าอยู่เพลิน
เขามาทักแปลกๆเนาะ ถ้าอายุกินเครื่องสำอางบ่กินอยู่กินหยังเขาโต๊ดสมบัติดอก
เครื่องสำอางอยู่นี่แล้วฉันโอ้มีแต่เพลิน กินอยู่นี่แล้วเจ้าเราไปโพดได้แล้วฉันดอก
เออ ดีแล้วนะได้คืนถึงสมัย
บ่ได้เลยบ่มักเลยเครื่องสำอางเนี่ย
บ่ได้โพดบ่
อ่ะ ขึ้นแบบ
บ่ได้เลยบ่
ต่อ ขึ้นตรงผมคอย
เป็นแป้งนะแป้งนะ
เมนบอ
ลุงไม่เคยทาแป้ง
แดงขึ้นเลย ค่ะ
เจ้าไม่เคยทาแป้งหรอบ่เจ้าใช้แต่น้ำหอม
ไม่เกี่ยวนะนี่งานเราถูกทำเลยนะ กายอยู่นะ
มันได้เหม็นเนาะ
เจ้ายังสั่นติเปรี้ยวนะ
เดี๋ยวมาขึ้นเดี๋ยวลืมแล้ว
บ่มีดอกดื่มนะ
อืม
โอ้เบิดได้หนีผู้เดียวนี่
เออจะกินแล้วแล้วเพราะว่ามีอันนั้น
มานี่ ตำมะละกอ เอากินผู้เดียวบ่ หันหลังใส่หมูเลย
เอาเอาอันเอาอันนั้นมาเพิ่นจะเอา
มันนั่งมองนั่นมัน
เห็นเอามันลูกไปแล้ว
มันก็บังคับไว้ไว้นั่งกับมันเนี่ย
นางก็แฟนนี่ค่ะลุง
เอาลูกไปมามา
สักสี่โมงแล้วก็ไปเริ่มงานแล้วสี่โมงห้าโมงมีลำไหมเนี่ย
ไม่รู้ต้องถามเปรี้ยว
มีลำป่ะเสือ วันนี้มีลำไหม หรือว่างานมันจะเข้าช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมง
ใช่ประมาณนั้น
นะ
มากินเป็นเพื่อนลุงหน่อยลูกเสือ กินจนหมด
เขาเตี้ยแล้วก็
ทำตอนเย็นๆน่ะนะเย็น
วันนี้ไม่ต้องบอก ไม่ต้องเบ่ง ลุ้นนะ
กินก็ กินแต่อันใหญ่ๆฟันเขาก็ใหญ่ กินลุงโมก็กินใหญ่
เล็กเล็กหอม เล็กเล็กอีกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เอ๊ะพยานอันเจ้าน่ะละอันปีแก้วน่ะมันเสลาน
มาโดนมันบ่แม่นพริกแป้งมันบ่แม่น พริกผงเนาะ
อ่ะก็พี่พงษ์แล้วจะจำน่ะ
บ่ได้แม่นพริกผงอันนี้เขาใส่น้ำปลาอย่างมันข้น
จื้อไม่จื้อ
บ่บ่ข้นเหมือนน้ำตาลอย่างเนาะ
ลาย
น้ำตาลนี่มันละลาย
น้ำลาย
อย่ามาตัวอย่ามาตัวมาหาเรา
หลายคน น้ำลายหลายคน
น้ำลายมันปอกละปานนี้
เอาน้ำลายเจ้าคนเดียว
เฮ้ยอะไรน่ะ
ไอ้พี่
อ้าว
เราถ่ายคลิปอยู่เกมเป็นเด็ก
มันเป็นเสียงเอฟเฟกต์มันไม่เป็นไร โอ้โห
เอาแข่งกีฬาใช่ไหมล่ะ
ใช่จะหาเสียงไอ
กินผู้เดียวสิ
เสียงเฮไงมันหาไม่เจออยู่เนี่ย
แข่งกันจะเปรี้ยวกินตำมะละกอลุงกินมะม่วง
มันมีหมวดของมันไม่ใช่เหรอ หมวดกีฬา
อ่ะมาแข่งกันใครจะหมดก่อน หนึ่งสองเป่ามาปิด
เมื่อกี้ยังว่าแกะกระถิน
แซ่บอ่ะ
นานาปีไก่
ก็เจ้าแซ่บ แต่ว่าเราจะใช้พื้นที่ที่ไหนกิน
นี่ไง
เอาเสียงกบเสียงเขียดใส่นี่บ่เหรอ
เออเสียงกบเสียงเคนั่นล่ะ
ไม่ใช่เราไปจับเขียดนะ
เอาไปเข้ามาพี่
เออทำไมสีสวยจังเลย ส้มตำ
มันบ่มีว่ะ
เอาออกแล้ว
แซ่บบอกเปรี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่ไปก่อน
บ่มันกินนะเนี่ยนะ
รสเจ้า
นี่ก็ได้นี่หว่า นี่เนี่ย
เสียงกรี๊ดเหรอ
ก็กองเชียร์
เสียงเชียร์
เอาย่านี่ไปด้วยนี่ไก่เนี่ย
ว่าเลย
อ่ะกันเด็กกัน
ไปมือห่างเลย
มืดมาอยู่แล้ววันนั้นน่ะ มาเปิดให้
อ๋อใช่ใช่พนักงานเรื่องตัด
เออ
เนาะน่าจะ
เจมืด
เอาเลย ค่อยมียาดีกินแล้ว
มันเปิดเสียงเบสเสียงซับตัวเนี้ยเต็มที่มันเปิดเต็มที่เลยสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์พอได้รู้ฟัง ขับรถนี้ผมจะขาด
เอายำมาไม่ยำมาพี่แอนไม่ได้กินน้ำเฮา
แล้วดนตรีนี่ใส่ไหมตื่นเต้นดิ
อืม
มาแม่กล้องมาอยู่นี่ไง
เดี๋ยวมันจะไป คือของเจมันอาหารเรา
โอเค โอเค
แกเยอะไป
เดี๋ยวนะ
มันกระดงมันเอาบูกันตั้ง
อืม
วงนี้ไง
อืม
มันจะไม่พูดได้
อืม อะไร
เนี่ยที่ได้มา
เอาแกะให้หน่อย
ไม่แกะเอง
โอ้เร็วๆ
อืม
ไม่แล้วเข้าไปยังไงก่อน
แกะ
มาหน่อย
ก็เจอรังนะ
โอ้เด็กมันเลย
คนตัวใหญ่
เสือได้หรือยัง
ยัง
ยังไม่ได้งูเหรอ
แค่นม
แต่ละ
ก็เจบอก
กินได้บอก อันนี้ก็ได้
แล้วมากินกัน
ต้องให้คนสอนอยู่สิเดี๋ยวนี้ จับเล่นซื่อๆไหม
โอ้ยอยากจะเรียนหมากเนาะ
หนักใจเนาะยัง
เหมือนใครเดินเหยียบเล็บกบ
คอยไปเลย
เหมือนมันค่อยๆเหยียบ
ใส่ว่า
แบบไม่รู้ตัว คนไอ้คนเหยียบก็ลืมลืมลืมไปว่ามันเหยียบแล้ว
ลืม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 ทกตีนดิไอเหยียบไปเหยียบแน่นๆแล้วเลยดิ เพราะว่ามันก็รุ่นฟุตบอลด้วยกันนะมันก็กริ้งกริ้งเขามาเขาเด้
กว่าจะรู้ตัวเลือดเลือด
ลืมตัวว่าตัวเอง
มาเลยมา
เอาเขาลุ้นเนาะ
คนคนละลาย
แกไม่มีอารมณ์ร่วม
แต่มาเกาะหน่อย
อะไรเนี่ยดูมันมันเอาอะไรมันเอาอะไรมาให้ลุงอ่ะ แกแหละเอาอะไรมาให้ลุง เออ
มันอืดเหรอให้เขาแยกเนาะเส้นไร ไม่ยังแตกด้วย
น้ำแตก
ใช่
บอแมนบอแมนบอแมนเขาไปรัดปากถุงนั่น
มันบริรัดปากตรงนี้มันก็ได้น้ำน้ำที่มันมันลวก
ถุงเส้นถุงเส้น
เหรอ
เส้นไง
อืม
คิดถึงนี่นะ
ไปเอาทิชชู่มา
เอาเด้ข้างหลัง
มาใส่ยากเถอะเดี๋ยวนี้แม่โอ
น่าน่าน่าไป้เลยบ้าน
ยลูกอีนี่แม่
น่าน่าน่า
ทางใดอ่ะ
นู่น
มืออื่นจะปลงเหนือ บ่ายสองอยู่
โอ้ยจะปาดงเนื้อไปสอง
ไปไปลง
ลงไป
ไปเข้าลงจะปาดงเนื้อ
กลัวขับรถไม่ไหว
เออใช่ มืดแล้ว
ไปนู่นขับรถไม่ไหว
ไม่มืดอ่ะ
โอ้ ขับรถเร็วเกิน มันชอบวิ่ง ไอ้รถเมื่อไอ้รถ ขับรถชอบวิ่งเลาะขอบ
อืม
กลัวเหยียบตะปูเหยียบเหยียบเศษนู่นเศษนี่
เมื่อไหร่มามันแดดลงคล่องหรือพี่
เออ
มาขี่รอแล้วแล้วไปไป
ไม่เราไม่ลงเตียงหรอก
ขับรถอ่ะ ความปลอดภัยมันต้องมาอันดับหนึ่งถ้าเราขับรถทูเวย์เนี่ยอย่างในเลนเนี้ย ถ้าไม่มีรถสวนวิ่งตรงเส้นเหลืองไม่มีปัญหา
เดินลงไป
เออวิ่งไว้ตรงไหนถนนมันดีวิ่งเลย เราไม่ต้องไปชิดซ้ายแล้วน่ะไปชิดเส้นขาวน่ะ บางทีเศษตะปูเศษอะไรมันกระเด็นออกไป
อืม อืม
รถเราโดยสารนะวิ่งไปเหยียบน็อตเน็ตอะไรมันหล่น
เยอะกว่าร้าน ทางละหน่อยนะ คงไปเถอะ
สังเกตรถเวลา อ่า
สะพานสะพาน
ช่วงเทศกาลเนี่ยพวกที่เลาะขอบเนี่ยเหยียบ
ตามมา
เออทางนี้
นั่นแหละยางรั่วตลอดแหละ
เราไปทำรถ
เพราะพวกเศษตะปูเศษอะไรพวกอะไรของแข็งๆเนี่ยมันจะไปซุกอยู่ตาม
ไม่เห็นมือทาง
ฮะ
กอหญ้า
แต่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 
ถ้าเราวิ่งเข้าไปนะเพิ่บางทีไปโดนหัวน็อตพวกอะไรที่มันวางอยู่
เออเที่ยว เออ
ตัวนอนเรียบร้อย
ถ้าเราจะหาเราเจอหัวหมอไปขับถือ
ร้อย ค่อยก็เลยเป็นอย่างนั้นมาเมื่อก่อนไปกับรถตู้รถขนส่งอ่ะรถตู้เย็นอ่ะจะไม่วิ่งชิดอย่างนี้เลย
ดีสุขภาพดี
ถ้าไม่มีรถสวนมาจะวิ่งตรงกลางเลย วิ่งเลยถนนของเราแต่ถ้ามีรถสวนมาแล้วก็ออก
เล็บ แป้งก่อนนิดเดียวนะคะ
หรือว่ามีรถแซงอ่ะ
รอ
บางทีแซงมาด้วยความเร็วตามหลังเรามามองเพราะเรามองกระจกหลังอยู่แล้วกับมองข้างหน้า
เล็บจะสูงมากเลย
อืม
รถตู้เย็นอย่ามองแค่กระจกซ้ายขวาไม่ได้มองตรงกระจกนี้นะ
ให้มันแน่นหรอ ก็จริง
กระจกนี้เราไม่มองกระจกตรงนี้อยู่ข้างหน้าอยู่บนหัวเราไม่ต้องมองตรงนี้ แต่เรามองไปข้างหน้าน่ะถ้าไม่มีรถสวนนะวิ่งเลย
บอกเขาว่าอะไร
เขาจะแนะนำ
อืม
ขี่แวบไปแวบมาแวบมาคือถนนมันดีไงเราคิดว่ามันไม่โดดไม่อะไรคนขับ
นี่ไงล่ะ
คนนั่งในรถมันก็นุ่ม
ตามรอย
สบาย
หน้าเลยมันเป็นแบบ
อืม
แนะนำ
เสือ โลกเก็บบอก
เราเก็บ
แล้วเรื่องของก่อนกู
เนาะแล้วไม่เหมือนแล้วแต่แม่
นี่ต้นโมก
เออ
ต้นโมกก็ตัดอ่ะที่ลุงวางตัดกับที่ค่อยไม่ตัดเห็นไหมตรงกลาง อันนี้มัดรวบขึ้นมันจะสูงขึ้นไปอีก สามสิบเซนนึง แล้วค่อยแต่งยอดมันแล้วก็ให้มันแทงขึ้นไปอีกแต่งยอดมัดรวบ
เออไม่ได้ใช่ไม่ได้
ไม่ได้ไปนอนแล้วไปหาลูกกุญแจให้ลุง